สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดจากค่าย PowerMR ยอดฮิตนะครับ ตัวนี้ก็มาด้วยอาการติด error หรือว่าภาคจ่ายไฟเสียนี่แหละนะครับ อาการพวกเครื่องไฮบริดพวกนี้นะครับ อาการเสียยอดฮิตเลยส่วนมากก็จะมีพวกภาคจ่ายไฟเสีย หรือพวก IGBT MOSFET ช็อตนะครับ ถ้าโค้ดบางโค้ดเนี่ยเราอาจจะสามารถแก้ไขหน้างานได้ หรือโค้ดบางตัวเนี่ยก็ต้องส่งซ่อมอย่างเดียว เช่น โค้ดยอดฮิตเลยที่ต้องส่งซ่อมก็คือโค้ด 09 นะครับ ก็มีเกือบทุกรุ่นนะ ถ้าเป็นไฮบริดตระกูลหน้าตาลักษณะแบบนี้ ถ้าขึ้นโค้ด 09 เนี่ยมันถ้าอ่านในคู่มือมันจะขึ้นบอกว่า Boost Soft Start Fail นะครับ หรือว่า Soft Start ไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ถ้ามัน Soft Start ไม่ผ่านโดยส่วนมากเกือบจะ 100%มันเป็นที่ IGBT มันช็อตอยู่นะครับ โดยปกติการทำงานของเครื่องเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับระบบภายในระบบ Soft Start จะมีการ boost แรงดันขึ้นภายในระบบเนี่ยประมาณ 300 กว่า 400 โวลต์ ถ้ามัน boost ขึ้นได้อันเนี้ยคือ Soft Start ผ่านนะครับ ผ่านแล้วปุ๊บมันก็จะไปขั้นตอนถัดไปสั่ง converter ทำงานแล้วก็สั่ง AC out ในขั้นตอนต่อไป แต่มันถ้าเกิดว่ามันมี IGBT ช็อตอยู่ไอขั้นตอนตอน boost soft start นี่แหละมันจะ boost ขึ้นไม่ได้เพราะ IGBT มันช็อตอยู่ เมื่อมันทำแรงดัน soft start 300 กว่าโวลต์ตรงนี้ไม่ได้ มันก็จะติดโค้ด 09 แล้วแจ้งเราว่า soft start fail นั่นเองนะครับ มันก็เป็นสาเหตุมาจาก IGBT ช็อตนั่นเองนะครับ